ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายใครที่กำลังมองข้ามการดูแลเรื่องเพศสัมพันธ์วันนี้อ้อมจะพาไปตรวจ STD STD คืออะไรทุกคนสงสัยกันใช่ไหมคะคลิปนี้มีคำตอบไปดูกันเลยค่ะตอนนี้อ้อมมีแฟนค่ะเลยอยากให้ตรวจเกี่ยวกับความเสี่ยงทางโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
การตรวจก่อนรู้ก่อนสามารถรักษาได้ไวก็จะหายได้ไวครับ
ทุกคนต้องให้ความสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนหรือว่าอายุเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่อออมนะคะอายุ 23 ปีค่ะทำงานเป็นอาชีพเลขาค่ะอ้อมให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเพศเพราะว่าทุกปีนะคะอ้อมจะมีการตรวจไม่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าจะตรวจอะไรก็แล้วแต่นะคะอ้อมคิดว่าเรื่องนี้ค่ะทุกคนต้องให้ความสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนหรือว่าอายุเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลยค่ะสาเหตุที่อ้อมอยากมาตรวจคัดกรอง STD เนี่ยนะคะเพราะว่าตอนนี้อ้อมมีแฟนค่ะเลยอยากให้ตรวจเกี่ยวกับความเสี่ยงทางโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือว่าอีกอย่างที่เราเรียกกันว่า STD เนี่ยค่ะเพราะว่ามันสามารถตรวจความเสี่ยงได้หลายอย่างเลยเพื่อความสบายใจทั้งอ้อมแล้วก็แฟนค่ะ พอมีความคิดที่อยากจะตรวจ STD นะคะอ้อมก็หาข้อมูลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกจนมาเจอแพ็กเกจมิตรมวลชนในเว็บไซต์ hdmall.co.th ค่ะโอ้โหอ้อมรู้สึกว่ามันครอบคลุมมากแล้วก็คุ้มค่ากับราคามากๆเลยค่ะอ้อมเลยเลือกที่นี่เลยค่ะง่ายๆมากแค่คลิกในเว็บไซต์จองในเว็บไซต์ค่ะรอรับคูปองแล้วก็เอาคูปองเนี่ยค่ะมายื่นหน้าเคาน์เตอร์หน้าคลินิกแค่นี้เรียบร้อยจบแล้วค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีคำถามเกี่ยวกับการตรวจคัดกรองโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือว่า STD เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจากคุณหมอกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอพานุภพ
สวัสดีครับ
การตรวจ STD เนี่ยค่ะมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะคุณหมอ
การตรวจ STD นะครับก็คือการตรวจโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์นะครับมีความสำคัญคือในเชื้อบางชนิดเนี่ยเมื่อรับเชื้อเข้ามาหลังจากมีเพศสัมพันธ์นะครับในระยะเริ่มต้นเนี่ยบางโรคจะไม่มีอาการครับบางทีถ้ามีอาการก็จะมีอาการที่น้อยครับผมการตรวจก่อนรู้ก่อนสามารถรักษาได้ไวก็จะหายได้ไวครับถ้าเราปล่อยให้เชื้อติดเชื้อนานๆอาจจะทำให้เกิดอาการลุกลามไปและเป็นอาการรุนแรงได้ครับผม
STD เนี่ยค่ะเกิดขึ้นได้อย่างไรคะคุณหมอ
ก็จากชื่อเลยนะครับก็ชื่อคือ sexual transmitted disease นะครับก็เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์กันนะครับทำให้เกิดการติดเชื้อขึ้นมานะครับผมพวกการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะแบ่งได้หลายเรียกว่าเชื้อโรคนะครับ
การตรวจ STD เนี่ยค่ะหาความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคอะไรบ้างคะ
ได้หลายโรคนะครับเช่นหนองในแท้หนองในเทียมซิฟิลิสเริมไวรัสตับอักเสบบีและ HIV ครับผม
การตรวจ STD เนี่ยค่ะสามารถตรวจได้ทุกเพศไหมแล้วก็ตรวจได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะคุณหมอ
การตรวจ STD นะครับสามารถตรวจได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผมแล้วก็ในบุคคลที่มีความเสี่ยงนะครับเช่นไม่ใส่ถุงยางขณะมีเพศสัมพันธ์ขณะมีเพศสัมพันธ์ถุงยางรั่วหรือว่าถุงยางฉีกขาดนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงเช่นมีคู่นอนหลายคนหรือว่าเปลี่ยนคู่นอนบ่อยนะครับก่อนแต่งงานนะครับอาจจะตรวจคัดกรองเพื่อลดการติดต่อสู่คู่แต่งงานหรือว่าบุตรครับผม
STD เนี่ยค่ะตรวจจากอะไรคะ
ก่อนที่จะประเมินว่าตรวจจากอะไรอาจจะต้องมีการซักประวัติและตรวจร่างกายเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็อาจจะส่งต่ออาจจะเป็นส่งต่อด้วยเลือดปัสสาวะหรือว่าสารคัดหลั่งหรือบางทีอาจต้องมีการตรวจภายในร่วมด้วยครับ
อ้อมขอคำแนะนำจากคุณหมอนะคะว่าเราจะป้องกันโรค STD ยังไงได้บ้างคะ
การป้องกันอย่างง่ายและมีประสิทธิภาพนะครับก็คือการใส่ถุงยางทุกครั้งก่อนการมีเพศสัมพันธ์นะครับผมแล้วก็หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่ส่งผลเสี่ยงต่อการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์นะครับการหลีกเลี่ยงการมีคู่นอนหลายคนหรือว่าการหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์และไม่มีการป้องกันนะครับผม
สุดท้ายเนี่ยค่ะการรอผลตรวจเลือดเนี่ยค่ะต้องรอกี่วันนะคะ
ก็จะรอเพียงแค่ 24 ชั่วโมงนะครับหลังจากผลออกสามารถมาฟังผลได้ที่คลินิกได้เลยครับ
เป็นเรื่องที่เรามองข้ามกันไม่ได้เลยนะคะสำหรับการตรวจโรค STD อ้อมแนะนำให้ทุกคนนะคะเข้ามาตรวจกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะอ้อมต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะไปเจาะเลือดกันค่ะ ตอนนี้นะคะอ้อมเจาะเลือดเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่พยาบาลมือเบามากขนาดอ้อมกลัวเข็มนะคะยังไม่รู้สึกเจ็บเลยตอนนี้ก็ปิดเสร็จเรียบร้อยการตรวจก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะและสำหรับผลตรวจนะคะเรารอเวลาแค่ 24 ชั่วโมงก็จะทราบผลแล้วค่ะแต่อ้อมแนะนำให้ทุกคนนะคะมาฟังผลกับคุณหมอที่คลินิกโดยตรงดีกว่าค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของบุคคลแต่ละคนจะไม่เหมือนกันค่ะอยากให้แนะนำให้มาพบกับคุณหมอแล้วก็ปรึกษาและขอความแนะนำจากคุณหมอจะดีกว่าค่ะใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วนะคะและเห็นถึงความสำคัญเหมือนกันสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ hdmall.co.th เสิร์ชหาแพ็กเกจมิตรมวลชนคลินิกได้เลยค่ะราคาดีและครอบคลุมมากค่ะถือว่าคุ้มมากเลยอ้อมแนะนำเลยค่ะ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ